สวัสดีครับทุกท่านครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศการแข่งขันเรือยาวสนามบ้านท่าศาลา อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีครับ ชมการแข่งขันเรือยาวคู่ระหว่างคำปลิวละอองลมกับเรือพุทธรักษานาวา นี่คือสีสันของการแข่งขันเรือยาว นำมาฝากเอฟซีเรือยาวทุกท่านครับ ผลการแข่งขันเรือคำปลิวละอองลม ล่องน้ำน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตาม และกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณครับ